กาหลง นางกาหลงไปเอางูมาเล่นอีกแล้ว ไม่กลัวด้วยนะ ฮะนางกาหลง ไม่กลัวเลย ไปเอางูอะไรมาเล่น ไม่ต้องวิ่งขึ้นบ้านนะ ไม่ไหวจับอีก ดูก็มันดูมัน นะงูก็ไม่กลัวแมวก็ไม่กลัว ต่างคนต่างไม่กลัว นะ เอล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  หนูเปล่า อะไรไม่ได้เลย เลื้อยผ่านหน้าไม่ได้ เอามาเล่นหมด